สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นกองไม้อยู่ด้านหลังบ่ครับ ที่ผมให้เบิ่งก็คือ ผมอยากให้เพื่อนๆคิดว่า อีกอาชีพหนึ่งนะครับที่ว่าสมควรที่ว่า ต้องการที่ว่าเผาถ่านนะครับ ที่ที่คู่ควรที่ว่าต้องมีเตาถ่านนะครับ ผมก็เลยมาแนะนำว่าเอออาชีพใดที่ว่า สิเผาถ่านควบคู่กันไปนำกับรายได้ที่ว่าเป็นรายได้เสริมนะครับ ผมก็เลย อีกอาชีพหนึ่งก็คืองานก่อสร้างนะครับเพราะว่างานก่อสร้างนี่สิเกี่ยวพันกับพวกไม้นะครับ ไม้แบบนี้นะครับ แล้วไม้พวกนี้ที่เหลือไปนะครับ เราสามารถแปรรูปออกมาเป็นเงินได้นะคือก็คือเอาไปเผาถ่านนะครับ นะครับเพื่อนๆ ผมก็เลยมาบอกว่าเออ คนงานก่อสร้างหรือว่าบุคคลที่ว่าเฮ็ดงานเกี่ยวกับด้านนี้นะควรควรสิมีเตาเผาถ่านนะครับ ควรสิคิดว่าสร้างเตาขึ้นมานะครับ ผมก็เลยมาแนะแนวนะครับว่าเออ สมควรเฮ็ดเตาถ่านนะครับ เพราะว่ามันมีหลากหลายอาชีพนะครับที่เกี่ยวกับไม้นี่นะครับผมก็ได้ มามันนึกออกว่าเออ อาชีพใดสิว่าสมควรสิว่าเฮ็ดเตานะครับ ผมก็เลยมานึกถึงเออเพราะว่าไม้นี่มันหลายครับไม้ก่อสร้างนะครับ ให้เพื่อนๆคิดว่าเออถ้าบ่มีงานทำจังซี่ ก็ให้มาเฮ็ดเตาถ่านนะครับ เฮ็ดเตาถ่านขึ้นมาก็มีรายได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งไม้ใกล้ๆนะครับว่าเนี่ยเป็นไม้ชนิดนี้ก็เป็นเป็นถ่านได้คือกันนะครับเป็นเป็นไม้ที่ว่ามันมีคุณภาพนะครับ เวลาเอาไปเผาถ่านก็สิเป็น ได้มีคุณภาพขึ้นนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆไม้นะครับ หนึ่งอาชีพที่ว่าผมว่าสมควรที่ว่าต้องเฮ็ดนะครับเตาถ่านเตาเผาถ่านนะครับ เพราะว่า เกี่ยวพันเกี่ยวโยงกับพวกเรื่องไม้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆคิดว่าเออถ้าเกิด อยู่อยู่ในวงการไม้แล้วนะครับก็ขอให้เพื่อนๆคิดว่าเออ มันมีไม้หลายมันบ่ครับ แล้วก็เอามาแปรรูปต่างๆนะครับ หลังจากที่ว่าแปรรูปต่างๆแล้วก็ถ้ามันเหลือจังซี่เราก็เอามาเผาถ่านได้นะครับเห็นบ่ไม้นะครับ คนงานก่อสร้างที่ว่านั่นนะครับเป็นพนักงานต่างๆสมควรที่ว่าสร้างเตาขึ้นมานะครับ เพราะว่าไม้พวกนี้ก็หลายนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่างที่ผมได้บอกนะครับว่าเออ เวลาเราคลุกคลีอยู่กับไม้นะครับเกี่ยวกับงานก่อสร้างต่างๆนะครับ สมควรที่ว่าเราต้องสร้างเตาขึ้นมานะครับ แล้วมันก็เกิดรายได้นะครับ <laughs> จริงๆครับผมผมไม่ได้โกหกนะครับเนี่ย สร้างสร้างมาได้นะครับเป็นเป็นงานไม้ เวลาเราเอาไปเผาถ่านเผาหยังก็ได้มีคุณค่าเกิดขึ้นนะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายมาเว้าเรื่องไม้นะครับ <laughs> ก็ขอให้เพื่อนๆคิดว่าเออเนี่ย บ่มีหยังเฮ็ดมาล่ะครับบางที่งานก็หายากบ่ครับสมัยทุกมื้อนี้มันก็ ระยะนี้ก็บ่ค่อยดีปานใดนะครับ ก็ถ้านึกขึ้นได้ก็โอโอเคเฮ็ดเตาขึ้นมาก็เนี่ยไม้หลาย นะครับ สุดท้ายนี่ก็ ขอกราบสวัสดีนะครับอยู่ดีมีแห้งนะครับสวัสดีครับ